เหรียญมีมอย่าง Baby Doge Shiba และก็ Dogecoin กำลังเคลื่อนที่ครั้งใหญ่ และการเคลื่อนที่เหรียญทั้งสามเหรียญนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้าคือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้นะครับเราได้ให้หัวข้อว่าเหรียญมีมทั้งสามเหรียญนะครับกำลังเคลื่อนที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dogecoin Baby Doge SHIBA INU กำลังเคลื่อนที่ไปด้วยในทิศทางเดียวกัน แต่ Shiba อาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์หน่อยนะนะครับ ในการเคลื่อนที่ แต่สองเหรียญนะครับ คือ Baby Doge กับ Dogecoin จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้โดยตรงเลย รวมถึง Floki ด้วยนะ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะทีละเหรียญด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Dogecoin Shiba และ Baby Doge อ่ะ เรามาข่าวแรกก่อนนะครับ ข่าวแรกก็เป็นข่าวของ Dogecoin นั่นเองนะครับ เนื่องจาก Dogecoin ตอนนี้ราคาก็น่าตกใจมาก วันนี้ Elon Musk ก็ออกมากล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เฮ้ย เดี๋ยวปีหน้าถ้าเกิดสงครามจบแล้วอะหรือว่าการเงินหรือว่าเศรษฐกิจอะไรดีขึ้น เขาจะมีการปล่อยนะครับ โปรเจกต์ Doge วัน ออกมา และก็จะมีการกำหนดวันเวลาที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็เอาสัญลักษณ์ของ Doge เนี่ยไปด้วยกับโปรเจกต์ Doge วัน ฉะนั้น Dogecoin จะ go to the moon แน่นอน และเหรียญที่ได้รับอิทธิพลโดยตรงนะครับ คือ Dogecoin กับ Baby Doge นะ ส่วน Shiba ผมว่าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงแหละนะครับ ผมไม่เชื่อนะว่า Elon Musk เนี่ยจะไม่ถือ Shiba ข่าวที่สองนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ SHIBA INU ด้วยด้วยนะครับ SHIBA INU ตอนนี้นะครับ ได้จับมือกับ BitPay อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการชำระเงินนะครับ กับสองบริษัทที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะครับ หนึ่งคือ Uber Eats นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร คือทำเรื่องของการขนส่งอาหารอย่างเดียวนะครับ และก็สองคือ DoorDash นะครับ DoorDash Food Delivery นะครับ โดยใช้ Bitcoin แล้วก็ SHIBA INU นะครับ ผ่านทาง BitPay นั่นเอง ฉะนั้น อ่า อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ เรื่องก่อนของการกาวนะครับ ก็เริ่มเข้าใกล้แล้วนะครับ เกี่ยวกับพวก Delivery นะครับ ตอนวันนี้นะครับ ก็เป็น Uber นะครับ อีกหน่อยก็อาจจะเป็นพวก Grab นะครับ ที่เขาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้เหมือนกันนะ แล้วเขาก็บอกว่าพวก Food Delivery เนี่ยจะเป็นตัวระเบิดราคาของ SHIBA INU เคยมีบางข่าวพูดไว้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องติดตามดูนะครับว่า ชิบะเนี่ยจะมี partner ไปได้ไกลขนาดไหน และครอบคลุมขนาดไหนนะครับ รวมถึง partner ต่างๆเนี่ย ในการใช้เขาเรียกว่าชิบะในการแลก เปลี่ยนนะครับกับค่าบริการหรือสินค้ามันมีการใช้ได้มากน้อยขนาดไหนด้วย ฉะนั้นอันนี้ก็จะถือว่าเป็นโจทย์ในอนาคตอยู่ดีนะครับ แล้วข่าวที่สองของชิบะตอนนี้ก็มีร้านอาหารเวลี่นะครับ ก็ได้เปิดตัวเวลี่ด็อกดาวดังนั้นเวลี่ด็อกดาวนะครับเวลี่คือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ทำการ partner กับ SHIBA INU นะครับ และขณะนี้ก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงนะ พอเขาเป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ขายพวกมังสวิรัติโดยเฉพาะ ดังนั้นเขามีเป้าหมายนะครับที่จะทำการเปิดแฟรนไชส์ทั่วโลก ฉะนั้นการถือ SHIBA INU ตอนนี้ผมเชื่อว่ายังไม่พอต้องใช้ระยะเวลาในการถือนานพอสมควร เขาถึงจะขยายแฟรนไชส์เพิ่มได้ เขาเลยตัดสินใจใหม่นะครับ บอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะระดมทุนอ่ะ เขาเลยไปขอชิบะนะครับ หรือทีมงานของชิบะว่าเขาเนี่ยจะสามารถออก ไอเขาเรียกว่าหุ้นของตัวเองได้ไหม ผ่านระบบใดระบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Very Dog Down นะครับ ฉะนั้นคนที่จะสามารถที่จะเข้ามาโหวตได้เนี่ยต้องมี เอ็น เอฟ ที ที่เป็นของ เวลี่นะครับ ที่ขายตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน เอาแหละนะครับ ตอนนี้เขามีประกาศนะครับว่าเขาจะมีการเปิดตัวเรื่องเกี่ยวกับ ไอ ไอ เวลี่ด็อกดาวเนี่ยอีกสองเดือนด้วยกันนะครับ แล้วก็ผู้ถือเนี่ยก็สามารถลงคะแนนเสียงได้หนึ่งโหวตนะครับ ดังนั้นเขาก็มีการเปิด ตรงนี้นะครับ อีกสองเดือนข้างหน้า เอาแหละเขาเลยตัดสินใจนะครับ ที่จะมีการ การซื้อนะครับ หรือขายนะครับที่เป็นหุ้น แล้วสิ่งที่เขาจะต้องทำนะครับ เป็นพิเศษคือเป้าหมายที่จะมีการขับเคลื่อนครั้งนี้ เขาจะทำเรื่องของเว็บสาม คือเขาต้องการที่จะระดมทุนนะครับ ที่จะทำเกี่ยวกับเว็บสาม หมายความว่า ร้านอาหารในเครือข่ายของเวลี่เมื่อก่อนมันเป็นร้านเดี่ยวใช่ไหม แล้วเขาไม่มีระบบการจัดการอะไรที่ดีพอมีแต่ร้านเหมือนกับแมคโดนัลล์สาขาหนึ่งอะนะครับ แล้วเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะขยายกิจการยังไง เขาเลยไปพึ่งชิบะนะครับ แล้วก็ ออกมาเป็น เอ็น เอฟ ที ออกมาเป็นหุ้นนะครับ ซึ่งการระดมทุนครั้งนี้ในการโหวตของเขาเนี่ย เขาตั้งใจที่จะขยายเรื่องของ payment ระบบการชำระเงินนะครับ เพราะเขาคงไม่ได้พึ่ง BitPay นะตอนนี้นะครับ ดูจากตรงนี้คือเขาจะสร้างระบบ payment ของตัวเอง เขาจะไม่ไม่ยุ่งกับ BitPay เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ แต่ว่า จาก รายละเอียดเนี่ยเขาบอกประมาณนี้นะครับดังนั้นเขาบอกว่าจะมีการเปิดตัวอีกสองเดือนข้างหน้านะครับเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอด้วยซึ่งการ การที่คุณจะซื้อ Very เอ็น เอฟ ที ได้นะครับก็ต้อง ก็ต้องอ่าเข้าไปซื้อบนแพลตฟอร์มของเขานะครับน่าจะมีแพลตฟอร์มของร้านอยู่นะครับคือแพลตฟอร์มของชิบะนะเราก็ซื้อผ่านทางร้านเขา เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนมีการเปิดไปแล้วนะนะครับเกี่ยวกับการขาย เอ็น เอฟ ที นะครับซึ่งเปิดเป็นขายแบบเป็นไลฟ์สดบน Twitter นะครับซึ่งค่าคอมิกนะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็น่าจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อี ที เอช และ ศูนย์จุดหนึ่งห้า อี ที เอช นะครับก็เป็นกิจกรรมบน เอ็น เอฟ ที ของเขานั่นเองที่เขาตั้งใจนะครับคือเขาจะขยายกิจการแล้วเขาจะขยายธุรกิจนะครับเรื่องเกี่ยวกับ อ่าเว็บสามนะครับในการชำระเงินน่าจะเป็นพวก D App นะนะครับแต่ถ้าเกิดทำ D App ไม่ได้ก็น่าจะทำเป็น DeFi นะครับก็คือแบบว่าคุณสามารถที่จะชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันได้เลยแต่ส่วนตัวผมผมว่าน่าจะเป็น D App ใหม่นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นเขาก็ใช้วิธีในการระดมทุนผ่านดอกอ่า Very Dog Down เนี่ยคือ คนที่จะสามารถเข้ามา เข้ามาให้การสนับสนุนได้คือต้องซื้อ เอ็น เอฟ ที นะครับแล้วเขาจะแปลงเป็นหุ้นให้เอาแหละข้อมูลนะครับมีอยู่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไปนะครับ Baby Doge นะครับเป็นข่าวต่อไป นั้น Baby Doge เนี่ยผมได้พูดไปหลายวันแล้วนะครับว่ามีการเผาทั้งหมดห้าสิบเอ็ดล้านล้าน Baby Doge นะครับซึ่งประมาณห้าสิบล้านล้านแหละภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงฉะนั้นช่วงนี้นะครับราคาของ Baby Doge ถึงได้ร่วงลงหน่อยส่วนหนึ่งเป็นเพราะ Bitcoin ด้วยนะครับก็มีการลดลงถึง เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับในขณะเดียวกัน Baby Doge นะครับก็มีการเบิร์นจำนวนมากนะครับแล้วตอนนี้ใกล้เหลืออุปทานหมื่นล้านล้านเหรียญแล้วนะครับจากแสนล้านล้านนะครับเหลือหมื่นล้านล้านเอาแหละเราเห็นตรงนี้นะครับ Baby Doge ก็กำลังที่จะเร่งโปรเจกต์ของเขา ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วเร่งเรื่องการเผาเพื่อ ทำให้เหรียญนะมัน มันมีคนเข้ามาถือนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งเหรียญไป ดังนั้น เราเห็นแล้วนะครับว่าเหรียญมีมส่วนใหญ่เนี่ยเขากำลังเดินโปรเจกต์ต่อไปข้างหน้านะครับและการเดินโปรเจกต์ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเขาตั้งใจนะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย คือต้องการที่จะทำให้เหรียญเนี่ยมันมีมูลค่ามากขึ้นดังนั้นผมเชื่อนะครับว่าไอ้ โปรเจกต์ที่สำคัญที่สุดนะครับคือ Dogecoin นะครับเรื่องเกี่ยวกับ อ่าโปรเจกต์ Doge หนึ่ง ก็จะทำให้ Baby Doge Floki และ Shiba เนี่ยอาจจะได้รับอานิสงส์ทางอ้อมไปด้วยนะครับที่ราคาจะพุ่งรออีกทีว่า Doge หนึ่ง จะมีการกำหนด ในการปล่อย จรวดนะครับ หรือปล่อยอุปกรณ์ขึ้นไปบนอวกาศเมื่อไหร่ แล้วเขาจะติดสัญลักษณ์ของ Baby Doge นะครับ ซึ่งการติดเนี้ยหมายถึงว่าเขาต้องการปั่นเหรียญมีมต่างๆด้วยนะครับ โดยใช้ Dogecoin ก่อน แล้วเขาก็หวังว่า Dogecoin เนี่ยจะไปถึง หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า Elon Musk ทำได้หรือเปล่า แต่เอาแหละนะครับ ณ ตอนนี้เราก็ได้ติดตามชมด้วยกันเนาะ และเราก็หวังนะว่าเหรียญเหล่านี้จะ go to the moon ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Dogecoin Shiba Baby Doge ด้วยนะครับ ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และผมมีหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ นั่นคือเหรียญ Starnet ค้ำประกันโดย SHIBA INU นะครับ ฉะนั้นรายละเอียดโดยทั่วไปอาจจะเหมือนกันนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ก็ถือว่า อ่า เป็นเหรียญนะครับที่เหมือนกับตัว Copy ของชิบะเลย แต่รายละเอียดภายในอาจจะไม่เหมือนกัน สนใจก็ลงทุนก็ทักมาที่เพจละกัน เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ และสำหรับวันนี้นะ ผมหวังว่า Baby Doge นะครับ และก็ชิบะนะ แล้วก็ Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
ขอประชาสัมพันธ์ก่อนจบคลิปนะครับ พอดีว่าทาง เอ็กซ์ ที ดอท คอม ก็จะมีการแจกเหรียญนะนะครับ ฉะนั้นการเริ่มนะครับในการแจกเหรียญก็ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จบการแจกก็คือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน Facebook ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าคุณจะสามารถเข้าไปติดตามเอา AirDrop เอารางวัลได้ยังไงนะครับ ก็ไปติดตามด้วยกัน